ติทันตาสันติเกยังมุนิวา ระวะจะนังสา ทโวเม สุนัน นา ตุธรรมัสสกาโร อา ยัมภทันตา ธรรมัสสกาโร อา ยัมภทันตา ธรรม นา มาต สวนการโร อา ยัมภทันตาข้าพเจ้าขอเชิญ องค์ไทยเทเวศที่อยู่ในขอบเขตจักรวาล จงลงมาสโมสร ประชุมศาล ในเวลาทำขวัญให้กับพ่อนาคพีรณัฐมีเจริญในวัน นี้ เถิด